เป็นเด็กที่เลวมากเลย เลวจริงๆขนาดพ่อพาไปเรียนกูยังไม่เรียนเลย อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ยอย่าตก มึงจะตกคำแพ้อะไรมึงอยู่ตรงนั้นมึงดีแล้ว เหนื่อยกับกูเล่นเกมนี้มากเลย คุณจะสังเกตนะครับว่าทำไม เวลาเกิดมา กูลืมกดชิปนะครับ ทั้งที่กูน่าจะกดชิปนะชิปหายชิปหายชิปหาย ชิป ชิป เสียงกระแรงกระแรงอะไรเอ้ยชิป ชิปหายชิป ชิปหายหนัง หนังชิปหาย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 โอ้ย เอ้ย อีฟักทอง มึงเรียนน้ำแป้อะไรทำไมมึงไม่รับกูนะ กูตายกี่รอบแล้วเนี่ยอยากรู้จังเลยเอ้ย ลืมนะฮะลืม ไม่เลื่อนนี่ก็ลื่นดีจังเลยเนาะ ทีด่านเมื่อกี้กูยังไม่ลื่นเลยนะ เอ้ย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 กูจะโดดไปทำเป๊ะอะไรนะอยากรู้จริงๆ ชิปเมาส์ชิปหาย โอ้ยกูตายอีกแล้วนะ มึงสู้ๆอีเลสบีอีเลสเบี้ยน เฮ้ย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 มึงลื่นนะมึงตาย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  เฮ้ยอีด็อกเตอร์อีด็อกเตอร์อีด็อกเตอร์มึงพากูมาทำอะไรนี่ มึงเป็นเกย์ อย่ามึงเป็นเกย์มึงเป็นเกย์มึงไม่โดดให้กูมึงเป็นเกย์ ไม่เป็นเกย์